หัวผมน้อยๆผมทองทองอ่ะ
หัวเตี้ยนๆอ่ะ
เออชอบไหมหัวเตี้ยนๆอ่ะ
หัวเตี้ยน
ชอบไหมคนคนมีปืนนะชอบไหม
เจ้าชู้
ผมตั้งเรื่องคนเดียว ชอบไหมชอบไหมเนี่ย เอออยากเยี่ยมดิไปหลังเขามามึงเงียบกันทำไมวะ
โอ้
เหมือนมันกลัว
ให้พี่โทรไปเคลียร์สล็อตก่อนนะมันเต็มอ่ะ
สิบเดือนแล้ว
ไม่คุยกับไอ้โทรนะผมผมผมยุ่งกับมันนะไอ้โทรอะ
ทำไมอ่ะน้องทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
แล้วแต่มันเลยแล้วแต่มันเลย
เอาเอาโทรไปโทรเป็นอะไรกัน
โอ้มันปัญญาอ่อนมันบอกให้ถามว่าไอ้ว่าไอ้เบอร์คิดถึงมันไหมผมถามให้เขาตอบว่าทำไมไม่มาถามเองมันบอกถามสิถามสิผมอยากด่าเฮ้ยมันด่าไม่ได้เฉยพี่คำนั้นเดี๋ยวผมไปด่ามันที่หลัง
โทรโทรโทรน้องเอาอย่างงี้
ผมด่าให้มันละแล้วซันนี่เพื่อนใครเนี่ยเอาออกเอาไอ้นี่เข้าก่อนไหม
แต่
ยังไม่มีเออ
บุ๊กว่างนะ
จ้า
ชอบไหมล่ะหัวทองทองอ่ะ แต่ไม่ใช่ฉันนะ
ไอ้จ๋า ไอ้จ๋า โอ้ยน้อง โทษโทษโทษ
ชอบหนุ่มขึ้นในเครื่องแบบไหมล่ะรองเท้าบูทอ่ะ
แล้วบัตร
ชอบไหมล่ะคนที่พาคุณไปดูตะลุยน้ำท่วมอ่ะชอบไหมล่ะ
ชอบไหมล่ะชอบไหม
คนที่พาคุณไปมอบถุงยังชีพ
ชอบขับเรือไหมล่ะ
ชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบไหมชอบขับเรือไหมถามเนี่ย เวลาลุยโคลนอ่ะชอบไหมคนกดหมิ่นหมิ่นกิ้งโคลนอ่ะชอบไหม
แม่โทรมึงไปไหน
อ่าไงโทรโดนไงโทรโดนไงโทรโดนไง
โทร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 
ไม่ไม่ก็แล้วไม่ก็แล้วแต่มึงก็แล้วแต่มึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่
โทร
เออน้องน้องใจเย็น
โทร ไม่จะเช็ค
ๆมันอยู่ข้างใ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 น
เฮ้ยเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ไม่เป็นไรโทรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเบอร์เบอร์
อะไรนะเอาเอาใครนะ
ทองเนี่ย
กูเข้าใจมึง
เออเกงเทาเกงเทา
บุ๊กเนี่ย
อ้าว คืออะไร
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่จะบอกสักทีครับ
บอกอะไรคะ อ๋อ บอกชื่อ ต้องถามเราเหรอ
แฟนกันเหรอครับอันนี้เป็นแฟนกันเหรอ เฮ้ hello you
เพื่อนครับเป็นเพื่อน
โอ้โหเป็นเพื่อนกัน
บัตรเข้าครับเลขอะไรครับ
เออชื่ออะไรครับเนี่ย
ฮัลโหลครับที่ซีบัตรเข้าเลขอะไร
ไม่ครับ
บัตรเข้าเนี่ยคนเนี่ย เขาเลขอะไรจะเอาบัตรเข้าให้
มีรับบูบูด้วยชื่ออะไรครับเนี่ย
สี่สามครับ เอ้ยสี่สาม
เมื่อไหร่เสียงจะหล่อบ้างวะ ไม่มีใครคุยกับกูเลยบุ๊ก
ไม่กูไม่เป็นไรโทรกูไม่เป็นไรกูเข้าใจ
เออมึงไม่เป็นไร
เดี๋ยวผม
เออแล้วแต่มึง
ขอ
กูกูเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
ไม่
ไม่มีใครคุยกับ
ทำเลยครับทำเลยครับยืนทำเลยครับ
ไอ้ใครมาคุยกับโทรดิ
ส่งสัญญาอยู่ครับ
สัญญาอะไรครับ
ใครมาคุยกับ
สัญญาให้ ไฮคิวกับลีดครับ
ใคร
อืมอยู่เยื่องนะอยู่เยื่องนะผมแบบนี้อยู่เยื่อง
เอ้ยอะ
Angel เหรอครับเป็น angel เหรอเป็นนางฟ้าเหรอ
เปล่าครับ
ถ้าผมขึ้นไปบนฟ้าผมจะเจอคุณไหม
อาจจะต้องไปเจอกันที่นรกหรือเปล่า คุณก็ไม่น่าขึ้นสวรรค์ด้วยกันเนาะ
นี่คือคุณบอกว่าผมจะตกนรกเหรอ
ฮะ
แรงไปปะครับแรงไปปะ
โอ้ย
ไปก่อนไปก่อน
ซอย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เขาบอกว่าเสียงแหลมมามันไอ้นี่นะเว้ย
เอากำลังเอากำลังใจไหมครับกำลังใจไหมครับเดี๋ยวให้กำลังใจครับ
เอากำลังใจไหมครับฮัลโหล
เฮ้ยเขาบอกเสียงแหลมเขาบอกเสียงแหลมไอ้นี่นะ
เขาบอกคนเสียงแหลมมาจ้านี่ใหญ่นะครับ
โอ้โหใช่เหรอครับใช่เหรอ
หมายถึงแขนใหญ่ครับ
อันนี้ก็รู้เหรอ
แขนใหญ่แขนใหญ่ครับ
สลับไปก่อนก็ได้ถ้ามี story
อ่า
อ่าเสียงแหลมมาก
ชอบไหมครับผู้ชายเสียงแหลม
ระวังระวังหนุ่มทุ้มๆของเธอจะมันมันจะมันมัน
เสียงทุ้มๆสู้ผมไม่ได้สักคนนะผมบอกเลย
ไม่โทรไม่เป็นไรโทร
เหลาก่อนรวยก่อนเหลาก่อนรวยก่อนใช่ครับเหลาก่อน
โทรโทรไม่เป็นไรโทรไม่เป็นไรโทรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รวยก่อน
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
ทำดีๆพี่เราเป็นดาราพี่ทำดี
เหลาก่อนรวยก่อนนะครับเหลาก่อนรวยก่อน
ๆอ๋อเราก็รวยก่อน
เสียงแหลมๆเนี่ยระวังเด้อ
ใช่ครับ
ไอไอไข่ตามหาคนมีแมงมุมครับเพื่อนผมตามหา
พอดีว่าเห็นรังแล้วอยากจะเจอตัวมันเป็นๆนะครับพอดีว่าเจอรังละ
อยากจะลวงรัง
เหมือนเจอรังละ
ไม่ไม่มีมีมีผีเสื้อหรือเปล่า
เออ
มีผีเสื้อหรือเปล่า
ผีเสื้อมาบินในห้องอะอะไรเงี้ย
โอเคโอเค
ไม่แล้วแต่โทรไม่เป็นไรมึงไม่เป็นไรโทรไม่เป็นไร
โทร
มึงไปสลับ
ไอ้โทร
ไม่เชื่อไหมเนี่ย
ไอ้โทรไอ้โทรไอ้โทร
ได้ได้ได้
ไหวไหวนะครับน้องไหวนะครับน้องน้องลีดกับน้องลีดกับไฮคิว
อันนี้น่าจะมีแฟนหมดแล้วหรือเปล่า
ไปสอบ
ผมโปรไงน้องเฮ้ยหนุ่ม
ไหวไหวพี่เดี๋ยวกู้ ที ซี สิบเจ็ด เอ็ม
โอ้ลุยอะไรล่ะเดี๋ยวก็นี่อีกละ
แป๊บเดียวน้องเงินที่นี่ฟาร์มง่ายง่ายแป๊บเดียว
ไอโทรมาเอามาเอาแกงให้เขาสิ
ไอโปไอโดจะเล่นนะ
เล่นเหรอ
เออไอโดจะเล่นของวัดรอก่อนรอจบ story นะวัดนะ
ได้สบายสบายครับเอาเลยเต็มที่
ไม่ครับพี่แป๊บเดียวครับเดี๋ยวเคลียร์
เอาก่อนเลย เอาให้เอาให้จบก่อน
ไอหลังไหนวะ
จบ story นี้ก่อนเดี๋ยวน่าจะรับ protect นะครับพี่
ฮ่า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 อะไรนะหูไม่ค่อยดีเลยว่ะ
เรียนสรุปเอาวะ protect ไม่เอานะ
เวลาเราต้องคืนตังทีซียี่สิบห้าเอ็มนะ
ไม่ไม่ไม่
ครับผม
โอ้เซ็งว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ็มราคาขึ้นนะเขาบอกเดี๋ยวเอ็มราคาขึ้นแล้วนะจาก
ยัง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 
โทษทีน้องโทษทีน้องเริ่มเริ่มเริ่มแตะขึ้นจะร้อยนะจะร้อยนะจะจะขึ้นร้อยแล้วจะขึ้นร้อยแล้วเขาบอก
ค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวส่ง
สิบเจ็ด เอ็ม หวานเจี๊ยบ
จะจะขึ้นร้อยนะจะขึ้นร้อยแล้วนะจะขึ้นร้อยแล้วตอนเนี้ยเหมือนว่าเหมือนว่าดีขึ้นมาสี่สิบบาทแล้วนะตอนเนี้ยเขาบอก
คนใส่คนใส่ถุงเท้าเนี่ย
เป็นไงบ้างเนี่ยใส่กี่โมง
เนี่ยดูพี่ขอดูบัตรก็ไม่ให้ดูดู
เฮ้ยแต่เขาว่าเขาบอกว่าคนเสียงเล็กจะเจอนั้นใหญ่นะครับลองเราคุยกับคนเสียงเล็กดูไหมครับ
อะไรอะไรใหญ่เขา
ลองคุยกับคนเสียงเล็กดูไหมครับ
อ๋อ
จริงไหม
พี่ไปสลับกูหน่อย
ลองไหมครับผมว่าคนเสียงเล็กอะ
ไหวไหมไหวไหม
อ่านี่อันนี้คือเป็นแล้วอันนี้อันนี้กินกินน้ำหน่อยไหมครับกินน้ำหน่อยไหมครับเหมือนต้องไปกินน้ำหน่อยนะครับผมไอ้บุ๊กบุ๊กเคลียร์หน่อยเคลียร์เคลียร์โทษหน่อยบุ๊กเคลียร์โทษหน่อย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับต่อยต่อยป่ะครับ
เบิร์นน้อยแควกอ่ะ
ต่อยไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่มาเสกทุ้มเหรอเฮ้ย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 ใคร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 
ต่อยไหม
โลโลโลอันนี้ทุ้มจังเลย
โดนโดนนะโดนมันด่านะโดนมันด่านะ
เหี้ยอะไร
โดนโดน
โดน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าคุกอย่างไอ้ไข่มันนั่งกับกูไอ้เหี้ยก็ลมเช่า
เขาไม่ให้ดู
มีรถให้ยืมไหมครับพี่
มีเยอะแยะเนาะเยอะแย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 ะรถส่งรถสี่รถสิบมีเยอะแยะ
บอสครับ
ครับผมเดี๋ยวปล่อยรถประมูลด้วยเดี๋ยวปล่อยรถประมูลด้วย
ส่งไปให้บอสเห็นไหมข้อความอ่ะ
โอ้โหได้เลยผมดูให้
อันนี้เอ้ยเออเออเออไม่ไม่เขาบอกว่าเขาจะปล่อยรถประมูล
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ครับปีศาจ
ไอ้ประมูลเขามีเยอะไม่ใช่เหรอ
มันมาได้ไงเนี่ยตัวเนี้ยใครเนี่ยชื่ออะไรไอ้เต๋ยเหรอ
ใช่ครับบอส
ไอ้
เหรอมาช่วยสาวมันเหรอ
มีสามมีสามคันไม่ใช่หรอไอ้ดิสไอ้ดิสถืออยู่สามคันนะไม่รู้มึงเช็คทีซีดิว่าเช่ารถประมูลหรือเปล่า
ใส่ผ้าปิดตา
ได้ได้
มึงไปเช็คทีซีก่อน
อยู่เยื่องนะเดี๋ยวนี้อยู่เยื่องนะ
เฮ้ยเพื่อนรู้จักนี่หรอเขาบอกว่าตัวหลุดลีดอะตัวหลุดลีดอะตัวหลุดลีดอะเนี่ย
ใคร
ตัวหลุดอะตัวนี้เนี่ยลีดเลยเนี่ยเนี่ย
ไม่มีใครเอาให้ดูเลย
รออะไรอ่ะหลุดเลยรออะไรอ่ะ
โดนจับอ่ะโดนจับอ่ะเคโดนจับอ่ะช็อกว่าช็อกว่าโดนโดนแผนกลาง อี เอ็ม พี อ่ะแบบว่า airdrop อ่ะลอยจากบนฟ้าลอยตัวลงมาลงลอยตัวลงมา
ไอ้ผมพูดจาหมาไม่นี่เลยเนาะเพื่อนหมาไม่กินเลยเพื่อนใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นให้ครับเนี่ยครับหัวทองเนี่ยครับชอบไหมครับหัวทองหัวดำอย่าไปครับ
เออบอสแก๊งผู้หญิงขึ้นอีกแก๊งแล้วนะ
เมื่อวานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้ว lady lady แกเมื่อไหร่เนี่ยเพื่อน lady แกเมื่อไหร่
ได้สิบกว่าคนแล้วมั้งเดี๋ยว
ขอขออยากอยากอยาก looking อ่ะ looking อ่ะมี looking อ่ะมี looking อ่ะ
คัดเขาไปคัดยังไงไม่รู้ว่าน่าคัดโหดๆเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแบบว่ามีแบบมีให้ looking มาเสร็จแล้ว
น่าจะมีน่าจะมีน่าจะมีให้สองน่าจะมีให้สอง
โอเค looking อ่ะ looking อ่ะ
นะ
เช็คหน่อย
สวยเลยเลยเลย
ไม่เวลา
หลังหลังรีนี่มีไล่ครับมีไล่เคสแบบหลังรีเนี่ยจ่าจ่าท่านผบมีไล่ครับหลังรีเนี่ย
มีครับผมเดี๋ยวผบสป๊อกจัดการให้นะเรื่องเนี้ย
อ๋อแล้วแล้วแล้วผบแล้วผบแจ็คกี้ครับผบแจ็คกี้
ผมมาครับผมมาอยู่แล้วผมมาเหมือนเดิม
มามานะครับ
ใช่ครับ
อะไรนะ
อะไรนะครับคุณผู้หญิงอะไรนะครับ อะไรนะครับ
อะไรนะครับเมื่อกี้
คุณโยกหัวอ่ะคุณโยกหัวแล้วผมโยกเอวอ่ะดูดิ
เฮ้ย
ทุเรศไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงคุ้นๆนะคุณสองคนเนี่ย
ใช่ครับคุณคุณนะ
คุณเหรอ
ใช่ใช่ใช่
คุณจากไหนครับอันนี้คุณจากไหนครับ
คุณ
ชื่ออะไรนะครับชื่อชื่ออะไรนะชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรนะ
แอปฟ้า
ชื่ออะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
ชื่ออะไรนะครับสองคนนี้
ชื่อเปปเปอร์ครับชื่อเบนจูครับ
อันคุณเลย
ว่าแล้วไง
เฮ้ยแต่ว่านามสกุลอะไรนะถ้าจำไม่ผิดนามสกุลนี้ปะ
อะไรนะ อะไรนะอีกอีกนิด
มินมินจูมินมินจู
มินจูนะ
จูจูอ่ะจูจู
มินจู
อะไรจูจูแหละนั่นน่ะนามสกุลนั้นน่ะพี่แจ็คพี่อันนั้นน่ะ
ไอ้นี่ปะใช่ปะ
แต่มันจำไม่ค่อยได้ต้องดู
เออมินมินมินจูอะไรนะครับ
พี่แจ๊คครับ
ไม่ต้องใช่
ขอเช่ารถประมูลหน่อยครับพี่
พี่เรนพี่
เอออะไรต้องมันต้องสุ่มพีซีปะ
มินจูอะไรนะ
มันคือมีคุยแล้วคันหนึ่งครับผมไม่มีครับพี่
อ๋อได้
เกือบน่าจะคุยได้เลยนะ ทีซีเอฟอาร์พี่ผมมาแล้วนี่เออจะเช่ารถประมูลพี่ผมนี่
ใครลงสำรอง
ควินครับยังควินครับ
ได้ได้ได้
คนนี้ครับ
คนไหน
เลขหนึ่งศูนย์สาม
คาบุกิเนี่ย
รถเนี่ยครับพี่ประมูลไอ้อะไรนะดำๆของพี่ที่พี่ให้ผมใช้อะไร
เอเดฟเก้าศูนย์นะ
เฟอร์รารี่เฟอร์รารี่
โหดสุดละตอนเนี้ยโหดสุดละ
อะไรพี่แม่งอุ้มผมเอออะเคสเดียวแม่งบูทเฮียแล้วโคตรแรงเลยครับ
พี่แจ็คมีมีมีข่าวมาในแก๊งจากพี่พอสบอกว่าพี่แจ็คขับรถฮอฮอระเบิดจริงไหม
อะไรนะ
พี่พอสมันบอกว่าพี่ขับฮอระเบิดเลยพี่
สี่เจ็ดเก้าเหรอครับ
ครับผม
กุญแจเบอร์อะไรครับพอดีจำได้ไหมห้าแปดเก้าป่ะ
เขาประกาศอะไรอะไรไอโปโลอ่านประกาศดิน้อง
ห้าแปดหก
เล่นเล่นเล่นของอะไรอ่ะ
ของอะไรวะพี่
ข้อมูลดีซี
มึงอ่านในประกาศ system อะ system
แปดหก
อ่าเรียบร้อยครับนี้ใช่ป่ะ
มึงอ่านดิบนซ้ายอ่ะ
เล่นฮะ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 
เขาประกาศอะไรเนี่ย
อ๋อมัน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 เป็นชื่อคนหรือเปล่าพี่
สำรองใช่ไหมเสียง
ใช่ครับใช่
โปโลไอดีอะไรครับ
ผมผมไม่ได้ถือครับเดี๋ยวผมให้คนถือมาเอาได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเคเดี๋ยวรอรอก่อนนะรถรถโอเค
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาบัตรก่อนบัตรเลยไหม
เอาบัตรออกไปเลยครับเอาบัตรเลย
ว่า
แล้วคุณยี่สิบเจ็ดเดือนนะครับพี่เจนะครับเดี๋ยวกันไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไหนไหนมามามา
คุณในนี่ไหมคุณคุณทรงนี้ไหมคุณใช่ทรงนี้ไหม
คุณมีแฟนแล้วไม่ใช่หรอ
เออคุณมีแฟนอยู่ดูไบบอยแล้วไม่ใช่หรอเมื่อกี้เห็นเขาเมื่อกี้เขาเดินมาบอก
ไม่แล้วแฟนคุณจะพูดอย่างนี้ทำไมเนี่ย
เอ้า
ไม่รู้จัก
ไม่ถ้ามันจะไม่รู้จักได้ไง
อันนี้ได้ไหมเป็นอันนี้เป็นเพลงนี้ได้ไหมคุณเป็น taste นี้ไหมคุณเป็น taste นี้ได้ไหมผมชอบ taste นี้ตอนนี้
โทรโทรโทรน้องฟ้องโทรน้องฟ้องบอกว่าดูไบบอยบอกว่ายุ่งกับแฟนใหม่อ่ะโทรโทร
ใคร
โทรโทรโทร
เป็นเพลงนี้ได้ไหมเอ่ย
เฮียเฮียเฮียโทรเฮียโทร
ครับครับจ้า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 ครับครับจ้าจ้า
เฮียโทร
อืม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 
โอ้เบื่อว่ะ
เจ็บเข่าหน่อยนะครับเต้นเพลงผมเจ็บเข่าหน่อยนะเจ็บเข่าหน่อยนะเจ็บเข่าหน่อยนะผมเออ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 
เจ็บเข่าเลยเจ็บเข่าเลย
ท่าอย่างเหี้ยเลยสัตว์สวยครับสวยสวยเราต้องมีกำลังใจเต้นนะ
ที่หายไปก็คือพี่หาข้าวเหรอ
เออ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 
ร้อยครั้งโดนอะไรวะ
ไม่แล้ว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 ผมที่ผมถามอ่ะ
สวยสวยเอลพิวจัดเลยครับเอลพิวจัดเลย
ไอ้บูมขายมา
ไม่ใช่กูเว้ยกูไม่โอเคกับมันไม่เรียกมันนะอยู่แก๊งอะไรวะมันตั้งชื่อเหมือนกูทำไมวะ
ไอ้บุ๊กมึงรวยยังอ่ะบุ๊กเวอร์ชันไหนเนี่ย
มีมีแสนเก้าเลยเหรอวะไอ้เหี้ยรวยเกิน
เจ็บเข่าครับเจ็บเข่าถ้าเจ็บเข่าครับผม
ไม่ต้องน้องไม่ต้องน้องเดี๋ยวมันถามว่าพี่ห้าวเนี่ยไม่ไอ้เจก้ามันโดนอะไรอ่ะโดนเดียวมันโดนมันตั้งชื่อแหลม
เอลพิวนะเอลหวานจัดเลยนะบอกก่อนนะเวอร์ชันนี้เอลหวานจัดเลยนะเอ๊บเอ๊บ
พี่มันโดนไปร้อย
ลูกแก๊งธรรมดาแก๊งธรรมดาแก๊งธรรมดา
ครับเอ๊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 บ
ไม่ใช่หรอ แก๊งเดียวมันสำหรับเออนั่นแหละ
เราว่างช่วงไหนวะ
เอลหวานไหมครับผมเอลผมหวานจัดเลยนะผมบอกก่อนนะ
ครับพี่ที่นี่เขาไม่มีโต๊ะบาคาร่า
เจอแล้วเอลหวาน
พี่จะสู้ใช่ไหม
พี่ไข่โชว์พี่ไข่โชว์
เอาไงพี่โยกเบาๆอ่ะแบบโรแมนติกเออลั่นลั่นมามาหน่อยมาหน่อยมามามาเครียดเครียดเกินเครียดเกินน้องโปโลเครียดเกินมามามาระบายความเครียดหน่อยเครียดเกินเครียดเกินเครียดเกินน้องเครียดเกินน้องเครียดเกินโปโลเครียดเกินเครียดเกินเครียดเกินน้องเครียดเกินเครียดไปเครียดไปน้องเครียดไป
มีรถต่อยนะพี่
เอวหวานไหมพี่เอวหวานไหม
เขาเวิร์กด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ไข่เนี่ยถ้าไข่นะพี่ถ้าไข่อยู่ประมาณตั้งแต่สองสามห้าทุ่มแล้วพี่พี่แจ๊คจะถามว่าอันนี้กลับมาใครนะครับ
นี่กลับมาใครเหรอฮะกลับมาใครหรอเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
สนใจซีวิกไหมครับสนใจซีวิกไหม
ไม่เคยครับพี่ไม่เคยครับ
เดี๋ยวเราก็ไปเต้นไทยได้เลยครับไปไหมครับขับซีวิกครับผมไปไหมครับมีซีวิกนะครับเอิบเอิบบีบแต่สองทีเอิบขับมาหน่อยสองทีเยอะเยอะเยอะอย่างนี้เลย
เขาบอกว่าออกกับคนเดียวค่ะ
อันนี้อันนี้ได้บูเลยอันนี้ได้บูเลย
หนูยังแว้นมอไซค์มาเลยพี่กลับไปได้เหรอ
ดีเพื่อนผมมีซีวิกแล้วผมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาซีบิกเอาเอายัดเอามอเตอร์ไซค์ยัด
อันนี้อันนี้ท่าพี่เฟิร์กเลยอันนี้ท่าพี่เฟิร์ก
หมด
เอออันนี้ท่าโทอันนี้โท
เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานครับติดเล่นกันไปแล้ว
ครับเจอกันครับ
ขอบอผม
พี่แต่ผมไม่ออกไม่ฟังเขามีแฟนอยู่ดูไบบอยเนี่ย